สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ อยู่กับบุหงาพาเพลินนะคะ วันนี้ติดอกติดใจนะคะ ต้องแวะมาใหม่นะคะ ก็วันนี้นะคะขอบคุณนะคะ เจ้าของสวนนะคะ ให้ของฝากมาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยคุณสำเรืองนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณสามารถนะคะ ผู้จัดการที่ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคะ นี่นะคะก็นอกเหนือจากที่จะมีสวนอินทผลัมแล้วก็จุดเช็คอินมากมายเลยนะคะ ที่ดินกว้างมากนะคะ 33 ไร่นะคะ ถ้ารวมฝั่งตรงข้ามด้วยที่เป็นพื้นที่เลี้ยงวัวผสมพันธุ์ก็อีก 24 ไร่นะคะ รวมๆ 50 กว่าไร่พื้นที่ก็กว้าง นะคะ ก็สามารถที่จะมานะคะ ทานกาแฟนะคะ ชิลๆนะคะ แล้วก็ช็อตเด็ดตรงนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้บุหงาก็ให้มาชมอีกหนึ่งนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ เดี๋ยวให้กล้องซูมใกล้ๆนะคะ จะเป็นนะคะ ผลิตภัณฑ์ของทางฟาร์มเองนะคะ นี่นะคะ ฟาร์มบ้านนาคาเฟ่นะคะไคลแม็กตรงนี้ที่บุหงาสั่งนะคะ จะเป็นสมูทตี้นะคะ จะเป็นสมูทตี้น้ำผึ้งมะนาวนะคะ ก็จะออกแนวแบบ ประมาณไหน เดี๋ยวชิมให้ชมนะคะ เมื่อวานทานไปรอบนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้จะชิมให้ชมใหม่ประมาณไหนยังไงนะคะ แล้วก็นี่ได้อินทผลัมนะคะหนึ่งช่อใหญ่ขอบคุณคุณสำเรืองนะคะ แล้วก็คุณสามารถนะคะ ผู้จัดการด้วยนะคะ ใจดีใจดีนะคะ มาก็ take care เป็นอย่างดีนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมสมูทตี้อินทผลัมสมูทตี้ให้ชมกันนะคะ ประมาณไหนเนาะ นี่นะคะ ปั่นแก้วนี้นะคะ 45 บาทนะคะ ก็ราคาก็ประมาณนี้นะคะ 40 45 ปั่นไม่ปั่นก็อยู่ที่เมนูนะคะ ราคาคือ ทั่วไปนะคะ บ้านเราสามารถทานได้แล้วก็มาชมบรรยากาศชิลๆได้เลยเนาะเดี๋ยวมาชิมให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ รสชาติก็แบบว่าชุ่มคอนะคะ มีแรงเนาะมีแฮงนะคะ บ้านเราก็คือจะเป็นเปรี้ยวหวานนะคะ ได้รสชาติของอินทผลัมผสมกับน้ำผึ้งมะนาวอร่อยมากนะคะ ไม่เฉพาะเมนูนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะ จะมีหลากหลายเมนูนะคะ เดี๋ยวบุหงาจะพาไปชมบรรยากาศเนาะแล้วก็เดี๋ยวบุหงาพาทุกท่านไปชมแนะนำโซนกันใหม่แบบคร่าวๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวเริ่มต้นด้านหน้าเลยนะคะสด เข้ามานะคะก็จะเห็นบรรยากาศประมาณนี้นะคะ มุมฝั่งนี้นะคะ หากมองจากด้านหน้าก็จะอยู่ซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นนะคะซุ้มโซนกาแฟเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นนะคะบริเวณหอประชุมใหญ่นะคะ ก็จะมี2ชั้นกว้างๆตรงนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วพอเดินตรงไปนะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็ถัดจากมุมกาแฟแล้วก็จุดขายผลิตภัณฑ์ของอินทผลัมเนาะก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะคะ แล้วก็โซนแพฝั่งนู้นก็จะมีหอคอยในด้านหลังสุด ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จุดเช็คอินจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพาชมนะคะ เดี๋ยวไปดูร้านกาแฟด้วยเนาะ เดี๋ยวให้ตากล้องพามานะคะประมาณนี้ก็จะมีเมนูแนะนำนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นโซนกาแฟนะคะท่านผู้ชมก็จะมีสมูทตี้อินทผลัมนะคะ เป็นรสดั้งเดิมก็ได้นะคะ หรือจะเป็นรสน้ำผึ้งมะนาวเหมือนที่บุหงาพาชิมเมื่อสักครู่ก็ได้เลยเช่นกัน มีกาแฟสดนะคะ หลากหลายเมนูนะคะ แล้วก็โซนนะคะพื้นที่ก่อนทางเข้าตรงนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของผลิตภัณฑ์นะคะ ราคาก็แบ่งไปตามนะคะเกรดนะคะ แล้วก็ เป็นพวงนะคะ แบ่งครึ่งโล แบ่ง1โลก็จะมีผลิตภัณฑ์อบแห้งด้วยค่ะท่านผู้ชมตรงนี้นะคะ อร่อยมากนะคะ เมื่อวานซื้อไปชิมแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้จะซื้ออีกนะคะ ก็จะมีอยู่3ไซส์นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นอินทผลัมอบแห้งไซส์เล็กนะคะ80 บาทเนาะแล้วก็ ไซส์ใหญ่ขึ้นมา180นะคะ แล้วก็ไซส์จัมโบ้ใหญ่สุดก็280นะคะสำหรับครอบครัวใหญ่ซื้อไปทานได้นะคะ อร่อยมากชิมมาแล้วเดี๋ยววันนี้จะซื้ออีกนะคะทุกท่าน แล้วก็ประมาณนี้นะคะ จะมีผลิตภัณฑ์หลากหลายนะคะ จะเป็นผลแดงตัวนี้จะเป็นเฉพาะพิเศษเลยนะคะ ลักษณะนี้ นี่นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของนะคะทางฟาร์มนะคะ คุณสำเรืองก็ได้เน้นย้ำมานะคะว่า อินทผลัมนะคะ ผลผลิตจากฟาร์มบ้านนาบ้านเรานะคะ จะเป็นนะคะผลผลิตที่เปลือกบางนะคะ กรอบนะคะ แล้วก็หวานละมุนนะคะ ไม่ติดฝาดนะคะ ซึ่งโดยปกติทั่วไปก็จะมีฝาดมากน้อยนะคะ ขึ้นอยู่กับการดูแลนะคะ แล้วก็บำรุงนะคะ แล้วก็ความใส่ใจนะคะ ความละมุนนะคะ กรอบหวานอร่อยนะคะ ท่านใดสนใจก็เรียนเชิญแวะมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาชมโซนกาแฟค่ะ พอเข้ามาก็จะเป็นบริเวณตรงนี้จะเป็นโซนกาแฟนะคะ กาแฟสด ก็มานั่งนะคะ จิบกาแฟชิลๆแล้วค่อยเดินเที่ยวนะคะ ได้เลยนะคะ ก็ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นโซนกาแฟนะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์นะคะของทาง ฟาร์มนะคะ มีหลากหลายเช่นกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ บุหงามานะคะ ช่วงประมาณ9โมงนะคะ ที่นี่ก็จะเปิดทุกวันนะคะ8โมงเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากมาชมสวนนะคะ มาได้ทุกวันนะคะ แต่ถ้ากรณีศึกษาดูงานอาจจะต้องนัดแนะ เดี๋ยวบุหงาจะพาไปชมนะคะ กับ ผู้จัดการสามารถนะคะ ให้แนะนำตรงนี้ว่า จะติดต่อผ่านช่องทางไหนได้บ้างนะคะ เดี๋ยวพาไปหาผู้จัดการสามารถด้วยกันนะคะ ทุกท่านนะคะ ก็ไคลแม็กซ์ของที่นี่ก็จะเป็นนะคะ อินทผลัมสมูทตี้นะคะ ก็พาชิมเรียบร้อยแล้วนะคะ มีกาแฟสดมีต่างๆ แล้วก็มีจุดเช็คอินอีกมากมายนะคะ เหมือนที่คลิปก่อนหน้านี้แจ้งไปแล้ว เดี๋ยววันนี้นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ เดี๋ยวจะพา นะคะ มาสอบถามผู้จัดการนะคะ ว่ามาได้ยังไงติดต่อแบบไหนยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสามารถนะคะ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับผมสามารถกอกแก้วครับเป็นผู้จัดการฟาร์มบ้านนาบ้านเรานะครับผมก็สำหรับคนที่ สนใจจะเข้าชมฟาร์มก็จริงๆถ้าท่องเที่ยวทั่วไปก็จะเป็น เข้าได้ทุกวันครับตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง
ค่ะ
17 นาฬิกาของทุกวันครับที่ตั้งก็จะอยู่
ค่ะ
หมู่ 10 ตำบลชุมแสงอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมก็จะอยู่ เส้นกระสังไปโนนจำปาไปลำดวนของกระสังเราเนี่ยครับก็อยู่กมที่
อืมค่ะ
11 ครับผมก็แต่ถ้ากรณี อยากมาชมสวนหรือศึกษาดูงาน เป็นหมู่คณะผมแนะนำให้แจ้งล่วงหน้าก่อนครับหรือนัดวันอะไรอย่างนี้มาได้ครับผมเพราะจะได้เตรียมคิวไว้ครับผม
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะก็สะดวกแจ้งเบอร์โทรไหมคะคุณสามารถ
ถ้าส่วนตัวผมเลยก็จะเป็น 0884673405 ครับหรือ สะดวก ออนไลน์ก็จะเป็นเพจ จะดีสุดครับเผื่อแจ้งข้อมูลได้ก็เพจฟาร์มบ้านนาบ้านเราเลยครับผม
ค่ะ อ๋อค่ะก็จะมีคุณสามารถคอยตอบอยู่ใช่ไหมคะ
ครับก็จะมีทางแอดมินหรือไม่ก็เป็น LINE แอดก็ได้ครับของฟาร์มครับผม
อะฮะ อ๋อ ค่ะก็ LINE แอดก็เดี๋ยวบุหงาจะขึ้นให้ทางหน้าจออีกทีหนึ่งนะคะก็ในการมาดูงานศึกษานี่ก็คือจะพาเดินพาดูเลยใช่ไหมคะหรือยังไงเอ่ย
ครับผมถ้ามีการแจ้งล่วงหน้านัดทางฟาร์มหรือกับกรณี
อืม
ว่าเป็นเหมือนหน่วยงานหรืออะไรเงี้ยครับก็ให้มี
ค่ะ
ศึกษาดูงานจะเป็นโรงเรียนหรือว่าเป็น
ทางคณะอบตอะไรต่างๆได้หมดเนาะ
ใช่ครับอะไรครับก็ใช่ครับมีหนังสือมาก่อนได้ครับ
ค่ะแล้วจะมีค่าใช้จ่ายไหมเอ่ยนะคะ
จริงๆทางสวนเราเปิดเข้าชมฟรีนะครับขอแค่
ค่ะ
มีการแจ้งล่วงหน้า ก่อนครับผม
ค่ะ กรณีมาเที่ยวมาได้ทุกวันนะคะก็ถ้าเกิดเจอคุณสามารถก็สามารถสอบถามได้แต่ถ้าเกิดกรณีแบบดูงานนะคะพาเดินแบบเฉพาะกิจอย่างนี้นะคะก็อยากจะจองคิวล่วงหน้าก็น่าจะสะดวกกว่าแบบนี้ประมาณนี้นะคะ
ใช่ครับทุกวัน ครับผม ครับ ครับผม ครับผม ครับหรือไม่ก็ถ้าสนใจเรื่องต้นพันธุ์สนใจอยากปลูกอะไรข้อมูลอะไรงี้ก็มาสอบถามได้ครับ
ค่ะ อ๋อนะคะแล้วก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์อะไรยังไงเดี๋ยว
ใช่ครับ
ข้อมูลเชิงลึกก็อาจจะขออนุญาตให้มาดูสถานที่จริงนะคะจะได้แนะนำถูกเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับจะได้เข้าใจถึง วิธีการปลูก สายพันธุ์อะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ
อา ประมาณนี้
จะเข้าใจง่ายกว่าครับ
อ๋อโอเค
เพราะมันยาวครับ <chuckles>
<laughs> มันยาวเนาะพอพูดในนี้ก็ไม่จบก็มาดูสถานที่จริงจะได้พาบรรยายพาดูไปเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
ก็วันนี้ขอบคุณคุณสามารถนะคะแล้วก็ท่านใดนะคะสนใจอยากจะมาเที่ยวมาชมมาชิมมาได้เลยไม่ไกลนะคะอยู่บ้านไผ่ลวกนะคะตำบลชุมแสงนะคะอำเภอกระสังบุรีรัมย์บ้านเรานี่เองนะคะวันนี้ก็ขอบคุณคุณสามารถมากๆนะคะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ